เฮ็ดมะขามดองง่ายๆไว้กินเนาะจ้า สูตรนี้ทั้งสีงามแล้วก็กรอบ สูตรนี้เฮ็ดแบบธรรมชาติเด้อจ้า ไผสิดองไว้กินไว้ขายก็ได้ ปีนี้บ้านพี่น้องมะขามดกคือกันอยู่บ่จ้า แถวบ้านนี่ก็คือดกคู่ต้น มื้อนี้ก็มาเอามะขามเฮือนน้าเนาะจ้า เป็นมะขามพันธุ์อีหยังก็บ่ฮู้ แต่ว่าหน่วยใหญ่แฮง ยามที่เพิ่นมารับซื้อนี่จิ้มนายขายก็คือสิได้เนื้อดีเนาะจ้าพี่น้อง มันหน่วยใหญ่ แถวบ้านนี่ก็สิมีรถมารับซื้อเนาะจ้าพี่น้อง ขายเป็นโล เห็นมะขามหน่วยใหญ่จังซี่ก็อดบ่ได้จ้าพี่น้อง ก็เลยว่าอยากเอามาเฮ็ดดอง ถ้าเพิ่นฝักใหญ่ๆจังซี่เอามาเฮ็ดกินก็ได้เร็ว ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดนี่เฮาก็สิมาแช่น้ำปูนไว้ซะก่อน แล้วก็สิค้างหม้อเนาะจ้า มาลวกมะขาม ผู้ใดสิแกะแบบสดๆเลยก็ได้เนาะจ้า หรือว่าสิเอามาลวกจังซี่ก็ได้ ตอนแรกเฮาก็สิเอาไปลองเบิ่งก่อนพักหนึ่งเนาะจ้า กะเบิ่ง อันนี้ก็คือใช้เวลา 2 นาทีจ้า บัดนี้เฮาก็สิเอามาเทใส่น้ำ ถ้าน้ำฮ้อนแฮงก็สิประมาณนาทีหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก็กะๆเอา ถ้าเฮาเอามาลวกจังซี่ก็คือสิปอกง่ายเนาะจ้าพี่น้อง ลดเวลาได้หลาย หลังจากที่เฮาปอกแล้ว เราก็สิเอามาล้างจักหน่อยเนาะจ้า ย้านเปลือกเพิ่นติด ปอกไปปอกมาตอนนี้มะขามก็อยากเริ่มแหล่จักหน่อยเนาะจ้า แต่ว่าบ่เป็นหยัง แล้วเฮาก็เทน้ำปูนที่ว่าเฮาแช่ไว้เนาะจ้า เป็นปูนเคี่ยวหมากนี่แหละจ้า แช่น้ำปูนนี่ชั่วโมงหนึ่งเนาะจ้า บัดนี้เฮาก็สิมาค้างหม้อต้มน้ำเกลือ ใส่เกลือลงไปประมาณ 5 ช้อนพูนเนาะจ้า แล้วก็ถ่าให้เพิ่นเย็น หลังจากที่เฮาแช่ไปประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะจ้า บัดนี้เฮาก็สิมาล้างออก ก็สิล้างประมาณน้ำสองน้ำนี่แหละจ้า บัดนี้ก็สิเทน้ำเกลือใส่เนาะจ้าพี่น้อง แช่ไปคืนหนึ่ง บัดนี้มื้อใหม่มาเฮาก็สิค้างหม้อเนาะจ้า ใส่น้ำตาลลงไปต้ม ใส่สองถุงเนาะจ้า น่าสิประมาณถุงละครึ่งโล บัดนี้ก็คนๆเนาะจ้าพี่น้อง ถ่าให้เพิ่นเย็น มะขามที่เฮาแช่น้ำเกลือไว้ เฮาก็สิเอามาล้างเนาะจ้าพี่น้อง จักสองสามน้ำ สีของเพิ่นก็เริ่มงามเหลืองอ้อยๆแล้วจ้า บัดนี้เฮาก็เทน้ำตาลลงไปเนาะจ้า ดองไปประมาณ 2 คืน แต่ว่าไผที่มักส้มๆทางในนี่ก็คืนหนึ่งก็พอเนาะจ้าพี่น้อง เริ่มแซ่บแล้ว 2 คืนผ่านไปนี่ก็คือสิบ่มีความส้มเลยเนาะจ้าพี่น้อง กินแซ่บๆ สูตรนี้ก็คือเฮ็ดง่ายๆเด้อจ้า เฮ็ดแบบธรรมชาติเลย สีมะขามก็คือสิเป็นสีงามๆจังซี่เลยเนาะจ้า แล้วก็กรอบแซ่บอีหลี แล้วมะขามหน่วยน้อยๆก็เฮ็ดได้เนาะจ้าพี่น้อง เฮ็ดมื้อสองมื้อเท่านั้นล่ะจ้าพี่น้อง เบิดเนาะจ้า ว่าสิเฮ็ดอีกอยู่ จังใดพี่น้องก็เอาไปลองเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดง่ายแล้วก็กินแซ่บๆ
มาจ้า มะขามดองที่ว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะจ้า เบิ่งแหน่ ยาวแฮง อู้ย เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง คักอีหลี กรอบๆจังซี่เลย พี่น้อง แซ่บ กรอบ บ่ส้มเนาะจ้า แซ่บๆ แม่นบ่มีในนี่ยำกรอบๆไป บ่ส้มเลยจ้าพี่น้อง แซ่บๆ ขนาดบ่จิ้มยังแซ่บเนาะจ้ะ เอามาจิ้มแฮงแซ่บ ปกติมะขามกงนี่ส้มๆ กินเฮาบ่ได้ แม่อันใหญ่ๆ สะออนมะขามเนื้อดีดี ชึบ โอ้โห แซ่บ เฮ็ดก็บ่ยากเนาะจ้ะพี่น้อง ดองไว้กิน ดองไว้ขายก็ได้ แซ่บ กินติดดอกกินเล่นๆ ไปเลยจ้ะพี่น้อง บ่ต้องจ้ำกันยังได้ แซ่บ